พรุ่งนี้ออกทริป ตอนตีสี่ ตอนนี้ยังจะทุ่มหนึ่งแล้ว นั่งเปลี่ยนผ้าเบรกก่อนเซ็ตรถก่อน ไม่ค่อยมีเวลา มัวแต่ติดของให้ลูกค้ามันต้องมานั่งเซ็ตโช้คใหม่ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะบินแล้วพรุ่งนี้จะออกไปร้ายซะหน่อย พรุ่งนี้ก็ นัดเจอพวกไว้ไม่รู้จะเจอไหมตอนตีสี่ครึ่ง วันนี้ อัดผ้าเบรกมาผิดรุ่นเอาหน้าแปลนมาผิด ก็เลยต้องซื้อเอา ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปใช้ผ้าเบรกอัดของเราผ้าเบรกอัดทองแดงที่ผมอัดไว้เนี่ย ตัวนี้นี่ใช้ได้สามหมื่นกว่าโลเลยนะ อันนี้คือมันหมดแล้ว ก็ต้องยอม เพราะว่าชะล่าใจ อัดไม่ทันนะครับ ก็ต้องใช้ของยี่ห้อนี้เข้าไปก่อน โอเคไม่เป็นไรลองดู same same แต่ดูจากงานแล้ว มีรอยเชื่อมด้วยนะรอยไหม้ตรงกลาง ไม่รู้เขาแต้มอะไร ยี่ห้อนี้ผมไม่เคยใช้เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องลองดู เนี่ยจะมีรอยแต้มตรงกลางเป็นรอยไหม้ ไม่รู้เขาอาร์คอะไรมา เปลี่ยนผ้าเบรกมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะครับ ก็ใครๆก็ทำเองได้ ถ้า ถ้าอยากจะทำนะ ถ้าอยากจะทำมันก็ทำได้หมดทุกคนแหละครับ ลองดูนะครับ ติดนิดนึงแล้วก็ง้างมันหน่อยเนาะ โอเค ร้อยน็อตเดี๋ยวน็อตต้องทากาวหน่อยเนาะทริปพรุ่งนี้ตีสี่ที่จะไปก็คืนแรก ว่าจะไปนอนบนภูทอกตรงเชียงคานนะครับ แล้วก็คืนที่สองก็ ว่าจะไปภูป่าเปาะ คืนที่สามว่าจะไปนอน ไปนะ เอ่อที่มันมีพญาเสือโคร่งเยอะๆตรงแถว เขตจังเขตอำเภอด่านซ้ายอะครับ แต่คิดว่าคงไม่ได้ขึ้นไปดูข้างบนเพราะว่า มันน่าจะโรยหมดแล้ว พญาเสือโคร่ง แต่ไปแค่สัมผัสอากาศหนาวเฉยๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ก็ลองติดตามกันดูนะครับใน YouTube เนาะ ถ้าเบรกเปลี่ยนไม่ยากนะครับลองดู แค่นี้เสร็จแล้ว ใส่กิฟมันเพราะมันมีกิฟล็อกน็อตผ้าเบรก ลองย้ำมันดูนะ โอเค อยู่ตึ๊บอยู่ตึ๊บ เสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกแป๊บเดียวง่ายๆถ้าเพื่อนๆคนไหน สงสัยหรืออยากจะเปลี่ยนเองหรืออยากจะสอบถามก็ คอมเมนต์มาได้นะ มีอะไรก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับ ไม่ได้ว่าเก่งหรอกนะครับแต่ว่ามีอะไรก็ แบ่งปันกัน โอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกัน บนภูทอก